เอาละครับทุกคนก่อนจะไปรับชมคลิปนี้วันนี้เนี่ยผมมีอะไรดีๆจะมาแนะนำนั่นก็คือร้าน Bubble Shop นั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบริการเติมเกมต่างๆครบจบในร้านเดียวในราคาที่ถูกปลอดภัยและคุ้มค่ามากนะครับบริการกดผลปีศาจ Blox Fruits และบริการกดผลปีศาจ King Legacy นะครับผมและยังมีขาย ID เกม Blox Fruits กับ King Legacy ราคาเริ่มต้นเพียง50 บาท Bubble Shop นะครับผมบริการต่างๆครบจบในร้านเดียวได้แล้วที่ Bubble Shop ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผม อาแฮมอาแฮมสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับก็วันนี้นะเราจะมาทำคลิป 99 ชั่วโมงนะครับผมกับการทำหมัด Mastery นะครับผมทุกหมัดเลยนะให้ครบ 300 นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปซื้อหมัดซูเปอร์ด้วยนะโอเคเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยละกันนะครับ โอเคทุกคนอย่างแรกนะเราก็มาอยู่โลก3แล้วก็ ตอนนี้นะหมัดผมจะมีที่ผมทำไปก่อนหน้านะผมจะเป็นหมัดนี่นะเป็นหมัดมนุษย์เงือกนะครับผมมัด301แล้วนะแล้วก็หมัด electric นะนี่นะครับผมหมัด electric ก็310แล้วนะต่อไปก็เป็นขาดำเพิ่งทำเมื่อกี้เลยก็300นิดๆและไม่รู้300เท่าไหร่เนี่ย305แล้วทุกคนโอเคก็ต่อไปนะครับผมจะเหลือเป็นหมัดมังกรนะครับผมหมัดสุดท้ายนะโอเคทุกคนก็หมัดมังกรนะครับผมตอนนี้ Mastery ยังไม่300นะ มันต้อง300ก่อนนะครับผม4หมัดนะถึงจะไปทำหมัดซูเปอร์ได้นะทุกคนก็ตอนนี้236นะโอเคเดี๋ยวเราจะไปทำหมัดมังกรนะครับผมให้มันครบ300นะแล้วก็ไปซื้อหมัด Super Human นั่นเองนะครับผมโอเคทุกคนก็เดี๋ยวผมจะไปทำไอ้นี่ละกันไปตีบอสบิ๊กมัมละกันนะเพราะว่ามันได้ Mastery เยอะมากๆเลยนะทุกคนโอเคนะทุกคนตอนนี้นะเห็นคาตาคุริเกิดด้วยนะครับผมมีน้องเขาบอกมานะครับว่าคาตาคุริเกิดก็เป็นการอันดีเลยเดี๋ยวเราจะไปตีคาตาคุริกันนะทุกคนเผื่อว่ามันจะ drop หอกนะเพราะว่าคลิปก่อนนะมันไม่ drop หอกนะครับผมมันไอ้ drop เป็นไอ้นี่แทนนะเป็นผ้าคลุมมันนะครับโอเคก็มาถึงเกาะใหม่เป็นที่เรียบร้อยโอเคทุกคนก็เข้ามาที่มิติกระจกแล้วโอ้โหมีคนอยู่เต็มเลยทุกคนโอเคก็เป็นการอันดีเลยแล้วก็จะตีบอสคาตาคุริกันไหนอะมาดิมาดิคือมันถึกมากนะผมก็คือตอนนี้มันเป็นบอสที่แบบว่าโหดที่สุดแล้วนะตอนนี้นะเฮ้ยทำไมพี่ตีไม่เข้าวะ Combat Player หรือพี่ไปตี Player แป๊บนึงนะทุกคนเอ้าทำไมผมตีไม่เข้าวะไม่เข้าใจเดี๋ยวอ๋อลืมเปิดหาคีย์หรือเปล่าเกี่ยวปะเนี่ยเอาแล้วไงตีไม่เข้าอ่ะเอ้ยตีเข้าแล้วตีเข้าแล้วตีเข้าแล้วโอเคมาคาตาคุริโอ้โหโดนมันลุมสกรรมมาดีมาดี
Okay.
ไปไหนแล้วคาตาคุริ โอ้โหผมตีธรรมดาตีไม่เข้ามันวะทุกคนเนี่ยดูดิเฮ้ยตีเข้าอยู่ตีเข้าอยู่ถือว่าดีเลยถือว่าดีไหวไหมเนี่ยไหวอยู่แหละคนเยอะนะทุกคนตอนนี้ไม่ได้อยู่เซิร์ฟวีนะตอนนี้อยู่เซิร์ฟปกตินะครับก็ถือว่ามีคนมาช่วยตีเลยโอเคอุ้ยโดนนัวโดนนัวเออเอาแม่งดีโอ้โหโอ้โหคือผมไม่ได้เล่นสายผลนะแบบว่ามันต้องใช้ดาบอย่างเดียวนะน่าจะต้องรอแบบว่าไอ้นี่ก่อนรอเวลผมประมาณ 2,000 ก่อนนะทุกคนถึงจะไปเล่นสายผลได้นะไปไหนละโอเค นี่ไงไหวไหวยังไงก็ไหวดูเลือดมันดิโอ้โหโอ้โหโดนจับมาอีกรอบหายบอสหายโอเคอยู่นี่เบ้งเข้าไปมั่วละผมตีมั่วละตอนนี้ฮาคิสังเกตก็เปิดไม่เป็นคือมันต้องเปิดแล้วปิดเป็นช่วงๆนะคือผมเปิดตลอดแล้วมันหายไปเลยเดี๋ยวต้องไปฝึกแล้วทุกคนนี่ไงล่ะตีตีไปเดี๋ยวช็อตสุดท้ายจะต้องใช้หมัดมังกรตีนะจะได้บวกมาร์ทด้วยใช่ปะมันบวกแหละคือเวลาใช้อะไรตีมันก็บวกอันนั้นแหละนะทุกคนคนหายไปหมดแล้วว่าทำไมเหลือแค่นี้อะตอนแรกยัง 4-5 คนอยู่เลยเอาแม่งดีเอาแม่งมาดูมันจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วนี่เจอ combo skill ไปโอ้ยลอยโอ้โหโอ้โหโดนจับอีกแล้วโอ้โหนี่ไงตายสักทีเหอะมันอึดมากเลยนะทุกคนคือมันเป็นบอสใหม่อ่ะมันก็ทำแบบว่าอึดเกินใกล้ตายยังอ่ะโอ้โหยังแหละ โอเคเดี๋ยวใช้ไอ้นี่หมัดมังกรตีเลยนะทุกคนจะได้มาด้วยเพราะมันใกล้ตายแล้วโอ้โหโดนจับไม่หยุดเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงโดนบ้างไหมโอ้โหโดนจับอีกแล้วไหนไหนไปไหนแล้วอยู่นี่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 เอาแม่งดิเอาแม่งดิเอาแม่งดิจะตายแล้วจะตายแล้วเหลือนิดเดียวนิดเดียวเลือดมันโคตรปิ่มเลยทุกคนตอนเนี้ยตีตีตีโอ้โหโดนจับโอ้โหโอ้โหเอาเข้าไปไปไหนแล้ว เรียบร้อยเอ้ย drop เลยปะโอ้โห drop เป็นผ้าคลุมโอ้โหไม่ drop หอกเลยเซ็งว่ะทุกคนไม่ drop หอกให้ผมเลยโอ้โห drop เป็นผ้าคลุมโอเคแต่ก็ได้ master ได้ master ปะอ้าวไม่ได้ mastery นะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตีบอสบิ๊กมัมแล้วกันนะทุกคนไม่รู้ว่ามีคนตีไปหรือยังเซิร์ฟนี้มีคนตีไปหรือยังอะน่าจะยังปะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะว่ามีคนตีไปหรือยังนะตีไปแล้วเหรอ ยังอยู่นะทุกคนแต่ว่าก็มีคนมาตีอยู่เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปตีกับเขาด้วยนะเพราะว่าบอสมันจะตายเร็วขึ้นนะทุกคนมาแล้วมาแล้วเจ้าบิ๊กมัมเมื่อกี้ไปซัดลูกน้องมันมานะทุกคนคราวนี้ก็มาตีมันแทนนะมาตีลูกพี่ แต่ลูกน้องโหดกว่าลูกพี่นะก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบิ๊กมัมมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะทุกคนแต่ก็ถือว่าโหดอยู่เฮ้ยมันจะตายแล้วใช้หมัดตีใช้หมัดตีทุกคนใช้หมัดตีเดี๋ยวไม่ได้ mastery นะต้องใช้หมัดตีด้วยนะทุกคนเพราะว่าถ้า damage ไม่ถึงมันก็ไม่ได้นะโอเคไปไหนละจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วนี่ไงเรียบร้อยโอ้โห mastery บวกโคตรเยอะทุกคนโอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวผมนะจะใช้วิธีการนะครับผมย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะโอ้ยแล้วทำไมมันค้างงี้โอเคคือว่านะผมจะใช้วิธีการย้ายเซิร์ฟไปเรื่อยๆนะครับผมที่แบบว่าหาเซิร์ฟที่มันคนน้อยๆนะแล้วก็มาตีบอสบิ๊กมัมเรื่อยๆนะครับผมก็ตีเรื่อยๆแบบว่าปั๊ม mastery นะก็เดี๋ยวอีกประมาณนิดเดียวนะอีก50ประมาณ50นะครับผมก็จะได้300 mastery แล้วโอเคเดี๋ยวผมจะทำการย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟคนน้อยๆนะครับผมแล้วก็มาตีบอสนะเดี๋ยวก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ300 mastery นั่นเองนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟดีกว่าโอ้ดูฮาคิผมดิโคตรเท่เพิ่งลงคลิปไปด้วยฮาคิสังเกตแบบสีลุงนะทุกคนไม่ใช่ฮาคิสังเกตฮาคิเกาะสีลุงนะโอเคเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟกันดีกว่านะโอเคครับ โอเคทุกคนก็ย้ายมาอีกเซิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยนะดูคนดิคนมีแค่คนเดียวเองแล้วก็หาเซิร์ฟที่คนน้อยๆนะครับผมซึ่งตอนนี้บอสมันเกิดนะก็อยู่ข้างบนนั่นเลยโอเคก็เดี๋ยวไปตีมันกันเลย โอเคเข้ามาข้างในก่อนโอเคแล้วก็ตีมันอย่างนี้นะผมก็จะทำอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นวิธีที่แบบว่ารวดเร็วทันใจมากนะครับผมอันนี้ผมบอกเลยนะโอเคก็คือออกเซิร์ฟเข้าใหม่เอ้ยลืมเปิดฮาคิว่ะโอเค ก็คือออกเซิร์ฟเข้าใหม่ออกเซิร์ฟเข้าใหม่หาเซิร์ฟที่มันบอสมันเกิดนะแล้วยังไม่มีใครตีนะทุกคนก็มันจะเป็นการปั๊ม Mastery ที่ดีมากๆเลยนะก็ถ้าใครมีแบบว่า game pass คูณ2ของ Mastery นะก็จะแบบว่าไวแบบ2เท่านะทุกคนซึ่งผมก็จัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ450 Robux นะครับโอเคก็เดี๋ยวตีบิ๊กมัมไปเรื่อยๆนะทุกคนก็ผมว่าน่าจะตีประมาณ4ตัวถึง5ตัวนะกว่าจะ300นะเพราะว่าประมาณ200กว่ามันจะขึ้นน้อยแล้วนะครับก็ถ้าเป็นจากเลเวล0ตอนแรกนะจะบวกประมาณ150เลยนะผมลองมาแล้วโอเคใกล้ตายยังอีกนิดนึงโอเคอีกนิดนึงใช้หมัดตีเลยแล้วกันนะทุกคนเพราะหมัดก็แรงใช้ได้นะตอนนี้ปล่อย skill ไปเป้งเป้ง ตีไปเอ้าตายเฮ้ยแป๊บนึงนะเหมือน damage ยังไม่พออย่าเพิ่งตีนะเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคตอนแรกนึกว่า damage ไม่พอนะโอเคทุกคนก็ตอนนี้บวกมาเท่าไหร่แล้วอ่ะ257นะก็บวกมานิดนึงนะทุกคนก็ประมาณนี้นะมันจะขึ้นยากนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเราย้ายเซิร์ฟกันต่อเลยนะทุกคน โอเคเซิร์ฟนี้เกิดนะครับผมก็คือมันหายากนิดนึงนะทุกคนไม่ใช่ว่าผมแบบเห็นผมแบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาเจอตลอดคือผมก็หาไม่เจอบ้างนะครับผมบางเซิร์ฟนะคือแบบว่ามันต้องสุ่มหลายเซิร์ฟนะทุกคนคือว่าผมตัดเอาที่มันเจอนะทุกคนโอเคเดี๋ยวทุกคนงงว่าเอ๊ะทำไมพี่เข้าไปเจอตลอดเลยโอ้โหคือผมก็สุ่มนะบางเซิร์ฟก็ไม่เจอนะครับผมก็คือใช้ดวงนิดนึงนะประมาณนั้นเลยก็ถ้าเจอก็โชคดีนะอย่างผมเนี่ยโชคดีที่แบบว่าไม่ได้สุ่มหลายห้องอันนี้สุ่มประมาณ 2-3 ครั้งก็เจอละก็ถือว่าดีเลยก็เดี๋ยวมีน้องเข้ามาช่วยด้วยเพราะว่าผมตีคนเดียวคงจะนานนิดนึงโอเคโอ้โหคือมันก็ตีแรงนะบิ๊กมัมมาดูดิเนี่ยตีแรงมากเลย แต่ว่ามันอึดน้อยกว่าคาตาคุรินะทุกคนคาตาคุรินี่แบบอึดแบบอึดจัดจัดประมาณนั้นโอเคไปไหนแล้วอยู่นี่อยู่นี่ผลพระแม่งใหญ่แบบแล้วแบบมาตีบอสที่แบบห้องมันแคบๆอย่างนี้ผมไม่ชอบเลยคือมันมองไม่ค่อยเห็นนะทุกคนเป็นป่ะทุกคนเป็นป่ะทุกคนที่ใช้ผลพระผมว่าต้องเป็นกันบ้างแหละเนี่ยมันมองยากนะทุกคนเดี๋ยวรอผมมาร์ทเยอะๆก่อนเดี๋ยวจะเปลี่ยนไปเล่นสายผลละเดี๋ยวรอโมจิตื่นเลยทุกคนโมจิตื่น part 3ต้องจัดโอเคอุ้ย drop ดาบ buddy ด้วยแต่ว่ามีแล้วนะทุกคนโอเคก็มัน drop ก็จริงแต่ว่ามีแล้วก็ไม่ค่อยดีใจเหมือนตอนแรกนะคือตอนแรกที่ drop คือผมดีใจแบบตะโกนลั่นบ้านเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวตัดไปอีกเซิร์ฟเลยละกันนะ โอเค มาเจอมันอีกครั้งนะกว่าจะหาเจอโอ้โหผมสุ่มหาเป็นชาติเลยนะทุกคนกว่าจะเจอมันนะเซิร์ฟที่มันเกิดนะไอ้เจ้าบิ๊กมัมเนี่ยโอเคก็เกิดแล้วก็ตีมันหน่อยละกันนะทุกคนโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันตีแรงมันตีแรงโอ้โหโอ้โหตัวเป็นไฟเลยวะทุกคนโอ้โหต้องหนีก่อนต้องหนีก่อนเลือดจะตายเลือดจะตายจะตายแล้วผมเนี่ยจะตายแล้วเลือดเหลือ200ผมตายแน่เลยตายชัวร์จังหวะเนี้ยหนีไงก็ไม่รอดนี่ไงโอเคไม่เป็นไรตายแล้วก็เกิดใหม่ได้นะทุกคนโอเคแล้วตอนนี้น้องผมเข้ามาแล้วแล้วมีคนมาช่วยแล้วนะทุกคนโอเคถือว่าดีเลยโอเค มีคนมาช่วยก็ถือว่าตีมันเร็วขึ้นนิดนึงนะก็ทุกคนก็หาคนมาช่วยตีด้วยแล้วกันถ้าจะมาตีบิ๊กมัมเหมือนผมนะทุกคนคือว่าบิ๊กมัมมันเป็นบอสที่แบบโหดนะโหดแบบอันดับต้นๆเลยนะทุกคนในเกมอ่ะแล้วมันก็บวก mastery เยอะนะผมเลยเลือกมาตีบิ๊กมัมนะทุกคนก็ถ้าทุกคนแบบว่าตีไม่ไหวนะก็ตีพวกแบบว่าไม่ต้องบอสโหดมากก็ได้นะทุกคนแต่มันก็บวกเยอะอยู่ดีนะโอเคก็ประมาณนั้นเลยโอเคแล้วก็ตีมันเข้าไปตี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 ตอนนี้ก็ mastery ก็ใกล้จะ300แล้วนะก็เหลือน่าจะอีกประมาณผมว่าตีตัวนี้น่าจะได้แล้วไม่ก็ต้องตีอีกตัวนะเพราะตอนนี้279นะทุกคนโอเคก็ใช้มาตีเลยแล้วกันเลือดมันแดงละเลือดมันแดงแล้วก็ตีมันเลยโอเคอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วนี่ไงนี่ไงหลบไปทีนี่ไงตายสักทีนี่ไงตายแล้วทุกคนโอ้โหยังไม่300นะคือ291นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปย้ายเซิร์ฟกันต่อเลยทุกคน 3 2 1มาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้ารอนานไหมบิ๊กมัมเออเหอะ โอเคแปลงร่างก่อนละกัน โอเคตีมันเลยกว่าจะหาเซิร์ฟที่เจอมันนี่ยากจริงๆนะทุกคนคือผมสุ่มไปหลายเซิร์ฟมากเลยสุ่มจนท้ออ่ะโอเคก็ตีมันหน่อยละกันแต่ก็ต้องทำนะทุกคนก็เป็นวิธีที่เร็วที่สุดแล้วเท่าที่ผมหามานะก็แบบว่าออกเข้าเซิร์ฟใหม่หาเซิร์ฟคนน้อยๆนะทุกคนก็เร็วสุดละที่ผมรู้นะก็ถ้าใครมีวิธีที่แบบว่าทำเร็วกว่านี้ก็บอกคอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนก็จะได้เอาไปทำครั้งหน้านะครับโอเคโอ้โหตอนนี้ต้องรอน้องเข้ามานี่ไงน้องเข้ามาแล้วต้องให้เขาช่วยตีนะทุกคนเพราะผมตีคนเดียวมันจะนานนะแล้วแบบเลือดผมก็น้อยอยู่ด้วย โอเคก็ตีมันเลยเป้งเข้าไปโอ้โหโอ้โหนี่ไงล่ะโดนไฟเผานี่ไงโอ้โหจะตายผมจะตายผมจะตายอีกแล้วฆ่าตัวตายด้วยทุกคนจะได้ไม่เสียค่าหัวยอมพีชีพเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปใหม่ทุกคนโอเคก็ขึ้นไปใหม่เลยแล้วกันขึ้นไปไม่ยากนะโอเคเฮ้ยมีคนมาแจมหรอไม่มีคนมาแจมผมจะตีทันปะเนี่ยทันแหละโอเคใช้หมัดตีเลยแล้วกันเดี๋ยวไม่ได้ mastery นะทุกคนคือเล่นเซิร์ฟปกตินะก็จะเจอคนมาแจมอย่างนี้บ่อยนะ โอเคไปไหนละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหทุกคนคนดูผมคือแบบเวียนหัวตายแล้วโอ้โหมุมกล้องอย่างนี้ ใช่ไหมตีตีตีขอ damage หน่อยขอ damage หน่อยไม่ได้ damage เลยขอ damage หน่อย damage หน่อยขอ damage หน่อยโอเคได้อยู่โอเคทุกคน300 mastery เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเค ไหนขอดูหน่อยสิอ๋อมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะแต่ว่าใช้ skill C ได้นะ skill C อุ้ยว้าวว้าว ว้าวสุดยอดเลยทุกคนโอเคตอนนี้ก็เดี๋ยวให้น้องเขาพาผมไปทำหมัด Super Human นะเพราะว่า300 mastery ทุกอันแล้วนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวต้องไปที่เกาะไหนอะไปเกาะกลางนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเสกเรือเอาเป็นเรือเร็วเลยแล้วกันขี้เกียจละ จะได้ไปเร็วๆนะทุกคนโอเคเอาติดอะไรเนี่ยเอ้ยติดโอเคเดี๋ยวตัดไปเกาะกลางเลยนะทุกคนโอเคจะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคทุกคนก็มาถึงเกาะกลางแล้วเดี๋ยวให้เราไปตรงที่ที่เราซื้อหมัดเลยนะทุกคนก็คือตรงเนี้ยตรงตึกตรงนี้แหละนะทุกคนโอเคแล้วก็เข้ามาตรงนี้นะทุกคนโอเคแล้วไปตรงไหนต่อโอเคก็ทำการคุยกับไอตัวนี้นะครับผมดูมันแต่งตัวดิโอ้โหแต่งเสื้อผ้าคือดีนะแต่หมวกคือไม่เข้ากับหน้าตาเลยนะทุกคนโอเคก็คุยกับมันนะคุยไปเลยคุยไปคุยไปนี่ไง3ล้านนี่ไง Super Human ได้มาแล้วโอ้โหมันโคตรง่ายเลยนะทุกคนตอนแรกนึกว่าจะแบบให้ไปวิ่ง quest ให้ไปปลดล็อกประตูอะไรก่อนถึงจะได้แล้วตอนนี้คือแบบได้มาแล้วโคตรชิลคือได้ง่ายไปเปล่าโอเคมา Super Human โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มหมัด Super Human สักนิดหน่อยละกันนะทุกคนให้มันใช้ skill ได้นะโอเคเดี๋ยวไปตีอะไรดีตอนนี้มีบอสอะไรเกิดบ้างอะเดี๋ยวหาบอสที่มันเกิดดีกว่านะทุกคนหรือเราจะไปตีบิ๊กมัมเหมือนเดิมดีทุกคนเบื่อไหมกับบิ๊กมัมโอเคเดี๋ยวผมขอหาก่อนละกันว่าจะไปตีบอสตัวไหนดีนะทุกคน โอเคทุกคนก็ตอนนี้บอสช้างเกิดอยู่นะครับผมก็มีคนตีอยู่ด้วยก็เดี๋ยวเรามาตีบอสช้างโอ้โหเรามาจังหวะที่มันใกล้ตายแล้วก็ฉวยโอกาสตีเลยแล้วกันนะคือแบบว่ามาตอนมันใกล้ตายก็ดีเลยจะได้ไม่ต้องตีนานนะทุกคนแล้วก็ขอเตะหน่อยละกัน Super Human คือ Super Human คือแบบว่าเหมือนว่า part หน้านะครับผมมี spoil ว่าจะมี V2 มานะทุกคนก็เราต้องเก็บ mastery ให้400ก่อนนะถึงจะทำ V2 ได้นะทุกคนก็เดี๋ยวก็ต้องฟาร์ม mastery รอเลยนะเดี๋ยวถ้ามันมาก็จะได้ทำเลยนะทุกคนเอ้ยจะตายโอ้โหโอ้โหโดน skill โอเคโอ้โหโดน skill เพื่อนนะทุกคนเฮ้ยบวกเยอะป่ะทุกคนว่าบวกเยอะวะบวกผมว่าน่าจะมี100อ่ะเอาจริงนี่ไงรอดูเลยรอดูเลยรอดูเลยบวกเท่าไหร่100กว่าป่ะนี่ไงบวกมา123นะทุกคนคือแบบว่าบวกเยอะจัดจัดบวกเยอะมากนะเพราะว่าผมมี mastery คูณ2นั่นเองนะทุกคนมาเร็วๆนะโอเคเดี๋ยวไปตีอีกนิดนึงหน่อยละกันเดี๋ยวไปหาบอสตัวอื่นที่เกิดบ้างนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปตีบอสตัวอื่นกันเลย โอเคทุกคนก็ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะไปตีบอสคาเวนดิสกันนะครับผมก็ซึ่งคาเวนดิสนะมันต้องใช้เลเวลเยอะนะก็ประมาณ 1,800 ป่ะถ้าจะไม่ผิดไม่ 1,800 ก็ 2,000 นี่แหละนะทุกคนคือเราก็ต้องมา bug เข้าไปนะคือ bug ก็ตรงนี้เลยนะครับตรงน้ำตกนี่นะคือ bug เข้าไปนะก็ตรงน้ำตกให้มาข้างล่างนะครับผมมันจะมี2ชั้นนะทุกคนก็มาชั้นล่างแล้วก็ไปซ้ายสุดเลยนะแล้วก็กระโดดกระโดดกระโดดขึ้นไปมันจะมีช่องอยู่นะทุกคนโอเคช่องนี้เลยก็นี่เป็นน้องเขานะผมมาช่วยผมทำนะโอเคก็ bug เข้ามาแล้วก็คลิปก่อนผมก็ใช้วิธีนี้นะถ้าคนที่ดูนะครับผม ก็จะรู้นะว่าใช้วิธีโอ้โหโดดไม่ถึงโอเคเดี๋ยวโดดใหม่ละกันโอเคแปลงร่างเป็นพาร์ทแล้วโดดมันจะโดดสูงขึ้นนิดนึงนะทุกคนโอเคต่อไปก็ไปตรงที่ต้นไม้ตรงกลางนู่นเลยต้นไม้ใหญ่ๆก็ให้ไปตรงร่องตรงนี้นะแล้วเราก็ทำการโซเข้าไปเอานะทุกคนคือเราต้องโซนะเพราะว่าใช้วิธีอื่นไม่ได้นะเดี๋ยวก่อน โอเคโซเข้ามานี่นะคาเวนดิสมันเกิดอยู่แล้วก็ตีมันเลยแปลงร่างเป็นพระก่อนอยู่ไหนอ๋อบอสบินไปนู่นเลยโอเคก็ตีมันเราก็ใช้ดาบตีไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยไปใช้หมัดตีตอนที่มันเลือดน้อยๆนะทุกคนจะได้ไม่นานมากโอเคตีไปบอสตัวนี้ก็ไม่ได้โหดมากอะไรนะคือมันก็กลางๆนะทุกคนก็ไม่ได้โหดอะไรมากเอ้ยแต่มันมี2ร่างว่ะผมลืมไปว่ามันมี2ร่างก็มันก็อึดนิดนึงนะมี2ร่างแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะก็ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมทุกคนดูใช่ไหมก็ไม่เท่าไหร่เลยนี่ไงจะตายแล้วแป๊บเดียวชิวๆนะทุกคน เอ้ยแต่ผมก็จะตายว่ะชิวพอไหมชิวชิวเอ้ยบินไปไหนแล้วเนี่ยเบ้งไปทีเอ้ยมาดิมาดิมาดิ skill เอ้ยจะตายว่ะผมจะตายเลือดเหลือ600 700โอ้โหเรียบร้อยตายโอ้โหต้อง bug เข้าไปใหม่ทุกคนโอเคเดี๋ยว bug เข้าไปใหม่ก่อนละกันไม่คิดว่าจะตายนะเนี่ยแต่ว่ามันตีแรงพอสมควรนะทุกคนโอเคโอ้โหแล้วมาเกิดก่อนนี้ด้วยเดี๋ยว bug เข้าไปใหม่นะทุกคนโอเคเดี๋ยว warp ไปเลยละกัน โอเคทุกคนโอ้โหกว่าจะมาถึงแม่งจะตายอยู่แล้วทุกคนโอเคแล้วก็ใช้หมัดตีเลยแล้วกันนี่ไงหมัดนี่หมัด Super Human มันแรงอยู่แล้วนะทุกคนมันโคตรแรงเลยหมัดเนี่ยโอเคเรียบร้อย Mastery ก็บวกแบบบวกรัวๆโอเคประมาณนี้เลยโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจบคลิปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมดูหมัด Human ดีโคตรเท่เลยนะทุกคนไหนดู skill มันดิโอ้โหเหมือนจะไปวิ่งแข่งกับใครดูดิพุ่งไปโอ้โห โอเคก็เดี๋ยวผมขอไปฟาร์ม Mastery ก่อนละกันนะทุกคนก็ฝากกดไลค์ด้วยขอประมาณ 20-30 ไลค์แล้วกันนะทุกคนก็ตอนนี้นะ 3,000 sub แล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวจะมีแจกโยรุนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับรอติดตามเร็วๆนี้นะทุกคนโอเคก็บ๊ายบายแล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม see you จุ๊บๆ